สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับเฉลยข้อสอบจริงครับ เป็นข้อสอบจริงกพปี หกสาม ครับ มาในวันนี้ครูจะมาเฉลยเป็นข้อที่ สิบสอง เนาะ นักเรียนบอกครูทำไมมันมีหลายข้อ ครูตอบได้นะครับเรียน ครูพยายามรวบรวมข้อสอบมาจากปวช ปวส ปตรี ปโท ใช่ไหมครับ เท่าที่มีนักเรียนจำออกมาได้ครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเท่าที่มีในท้องตลาด ข้อสอบมันก็จะซ้ำๆกันอยู่แล้วทุกคนทราบเนาะ เพราะมันเป็นข้อสอบจริงที่นักเรียนจำออกมา ครูจะพยายามไล่เฉลยเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อทุกคน นักเรียนจะได้เห็นข้อสอบจริงปี หกสาม จะได้เตรียมตัวถูกเพื่อสอบปี หกสี่ หลายๆคนบอกครูและเงื่อนไขสัญลักษณ์อ่ะ เดี๋ยวครูมาเฉลยด้วย โอเคไหมครับ ก็เท่าที่คนจำมา ครูจะมาเฉลยทั้งหมด มาวันนี้เป็น อี พี สิบสอง ครับ นักเรียนเป็นเรื่องน่าสนใจครับ เป็นเรื่องของค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมครับ ถ้าใครรู้สูตรก็จะทำได้ง่าย อ่ะ ข้อนี้ถ้าเรียนถามครูว่าข้อนี้อยู่ในระดับไหน ครูตอบนักเรียนได้ครับ มันเป็นเนื้อหาระดับม.ต้นครับ แต่เป็นเนื้อหาระดับม.ต้นที่ง่ายๆเราเรียกมันว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวม ค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวม ถ้านักเรียนติดตามครูสอนในเฉลยกพชุดนี้ใช่ไหมครับ ใน playlist นี้นักเรียนจะเห็นว่าครูสอนไปครั้งหนึ่งแล้วเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตใช่ไหมครับ แต่คราวนี้อีกอย่างหนึ่งมันเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่เพิ่มเติมขึ้นมา เราเรียกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวม โอเคไหมครับ เดี๋ยวเนี่ยมาดูแล้วจะเข้าใจ โจทย์มันจะประมาณนี้เนี่ย โจทย์บอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของจำนวน สิบ จำนวน เท่ากับ สิบห้า และอีกอันหนึ่งค่าเฉลี่ยเลขคณิตของจำนวน สิบห้า จำนวนเท่ากับ สิบ นักเรียนเห็นไหมครับ มันมีค่าเฉลี่ยครับ สองค่าเลย ทันไหมครับ แสดงว่าค่าเฉลี่ยมันไม่ใช่ค่าเฉลี่ยปกติแล้ว มันเป็นค่าเฉลี่ยมากกว่าหนึ่งค่า เมื่อมีค่าเฉลี่ยมากกว่าหนึ่งค่า ให้นักเรียนนึกว่า อ๋อ มันน่าจะเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวม แต่ถ้าถามค่าเฉลี่ยโดดๆ นั่นคือค่าเฉลี่ยเลขคณิตเฉยๆ ใช่ไหมครับ วิธีการคือนักเรียนมองว่า อ๋อ มันมีค่าเฉลี่ยสองค่า แสดงว่ามันมีทั้ง x bar หนึ่ง ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่หนึ่ง ใช่ไหมครับ กับ x bar สอง ครูเขียนอย่างนี้เข้าใจไหมครับ x bar มีสองตัว มันก็เลยเกิดค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวม ต่อไปจำนวน สิบ จำนวนจำได้ไหมครับ จำนวนคืออะไร จำนวนคือ n แสดงว่านี่คือ n หนึ่ง แล้วก็นี่คือ n สอง สิบห้า จำนวนใช่ไหมครับ หลักการมีแค่นี้ แล้วเลขสิบห้านี่คืออะไร ก็คือย้อนกลับไปมันคือ x bar หนึ่ง ใช่ไหมครับเนี่ย และเลขสิบนี้ก็คือ x bar สอง ทันไหมครับ แสดงว่าโจทย์กำหนดอะไรมาบ้าง อ่ะ ครูเขียนนะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ x bar หนึ่ง เท่ากับ สิบห้า ใช่ไหมครับ แล้วก็ n หนึ่ง เท่ากับ สิบ ทันไหมครับเรียนย้อนไป เห็นไหมครับ แล้วก็ x bar สอง เท่ากับ สิบ n สอง เท่ากับ สิบห้า x bar สอง เท่ากับ สิบ แล้วก็ n สอง เท่ากับ สิบห้า โจทย์กำหนดมาแค่นี้นักเรียน จากนั้นนักเรียนก็แค่มองว่า อ๋อ มันมี x bar สอง ตัว ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตสองตัว แสดงว่าไม่ใช่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตปกติใช่ไหมครับนักเรียน มันจะเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวม เห็นไหมครับ โจทย์ก็ถามต่อว่า ถ้านำจำนวนทั้งสองชุด ก็คือเอาเลขทั้งสองชุดมารวมกัน จะได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นเท่าไหร่ ดังนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตในที่นี้ มันไม่ใช่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตปกติ มันเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวม เพราะว่าอะไร เพราะสังเกตจากมี x bar สองครั้ง แสดงว่ามันเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่รวม แต่ไม่ใช่นักเรียนจะจับตัวเลขรวมกัน นักเรียนต้องรวมกันตามสูตร โอเคไหมครับ มาดูสูตรครับนักเรียน อันนี้เป็นของมอต้นเนาะ แต่เป็นสูตรไม่ยากครับ ดูครูสอนหลักการง่ายๆ สูตรมันมีว่า x bar รวม x bar ปกติเขียน x bar อย่างนี้ใช่ไหมครับ x bar รวมมีสูตรว่า xc ครับเรียน c มาจากคำภาษาอังกฤษครับ combine combine แปลว่ารวม หรือบางทีหนังสือบางเล่มก็เขียน x bar รวม ได้เหมือนกันนักเรียน ได้ไหมครับ สุดแล้วแต่นักเรียนจะใช้ ให้นักเรียนรู้ว่า c มันคือ combine เขาเลยห้อยครับ หรือ c ก็คือ c แปลว่ารวมใช่ไหมครับ ครูขอใช้ตัว c เนาะ มันมองง่ายครับ นักเรียนก็เขียนว่า xc เท่ากับ n หนึ่ง x bar หนึ่งเนี่ยเนี่ยจับคู่แค่เนี้ย บวก n สอง x bar สอง บวก n สาม x bar สาม แล้วก็บวกอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ คือถ้ามันมีค่าต่อนักเรียนก็บวกไปเรื่อยๆ ทันไหมครับ มันไม่สิ้นสุด ถ้ามี สิบ x bar ก็ n สิบ x bar สิบ ใช่ไหมครับ ไปต่อนะครับ ด้านล่าง ด้านล่างนักเรียนก็ ดูนะครับ ดูดีๆนะ n หนึ่ง x bar หนึ่ง n สอง x bar สอง n สาม x bar สาม ด้านล่างก็สมมติมีสามตัว n หนึ่ง บวก n สอง บวก n สาม บวกจุดๆๆ ถ้ามีมากกว่าสาม นี่คือสูตรของมันครับ สูตรจำง่ายนะนักเรียนดูดีๆครับ จำไม่ยากเลย นี่ครับ ครูติดบาร์ให้ด้วยนะครับเรียน ติดบาร์ให้ บาร์คือค่าเฉลี่ยครับ x bar c ก็คือ x bar รวมเท่ากับ n หนึ่ง x bar หนึ่ง บวก n สอง x bar สอง บวก n สาม x bar สาม บวกจุดๆๆหารด้วย n หนึ่ง บวก n สอง บวก n สาม ใช่ไหมครับ เรียนบอกครูจากโจทย์เขากำหนดง่ายใช่ไหมครับ โจทย์มันกำหนดแค่มี สอง n มี n แค่สองตัว แสดงว่าสูตรก็ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ มีแค่สองตัวก็นักเรียนก็ใช้สูตรได้เลยว่า x bar c x bar รวมเท่ากับ n หนึ่ง x bar หนึ่ง บวก n สอง x bar สอง หารด้วย n หนึ่ง บวก n สอง แค่นี้ครับ เพราะมันมีแค่สองตัว แล้วโจทย์ต้องการถาม x bar รวมก็คือ x bar ตัวนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นนักเรียนก็แก้สมการปกติครับ แทนค่า n หนึ่ง คือเท่าไหร่ ย้อนไปดูเห็นไหมครับ n หนึ่ง คือในกรอบนี้ครับเนี่ย ในกรอบนี้ เห็นกรอบไหมครับ n หนึ่งคือสิบ x bar หนึ่งคือสิบห้าอ่ะนักเรียนก็แทนค่า n หนึ่งคือสิบคูณกัน x bar หนึ่งคือสิบห้าวงเล็บปิดไว้วงเล็บติดกันแปลว่าคูณเนาะบวก n สองคือเท่าไหร่ครับย้อนไปดู n สองคือสิบห้า x bar สองคือสิบ n สองคือสิบห้าและ x bar สองคือสิบวงเล็บไว้ หารด้วย n หนึ่งเท่าไหร่ครับลองไปดูครับเนี่ยเห็นเนาะ n หนึ่ง สิบ n สอง สิบห้า n หนึ่ง สิบ บวก n สอง สิบห้าครูก็ทำไปเรื่อยทันไหมครับจากนั้นนักเรียนก็คูณครับมันติดกันคูณเข้าไป อันนี้คือคูณกัน สิบคูณสิบห้าได้หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกกับสิบห้าคูณสิบได้หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้านล่างคือ สิบห้าครับ ทันครูเนาะต่อไปครับหนึ่งร้อยห้าสิบบวกหนึ่งร้อยห้าสิบนักเรียนทราบอยู่แล้ว ด้านล่างไม่ใช่สิบห้าเนาะครูพูดผิดขอโทษ สิบบวกสิบห้าได้ยี่สิบห้าไม่มีอะไรครับครูไม่ทันได้มองเพลิน อย่างนี้เนาะ ด้านบนนักเรียนก็บวกกันได้เท่าไหร่ครับครูต่อตรงนี้เลยด้านบนนักเรียนก็บวกกันได้สามร้อย ด้านล่างบวกด้วยยี่สิบห้าใช่ไหมครับ แล้วก็เอาแม่หกแม่ห้าตัดห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบทันครูเนาะจากนั้นครับเอาแม่ห้าตัดอีกทีหนึ่ง ห้าหนึ่งห้า สิบสองเป็นหกสิบนักเรียนก็ได้ออกมาสิบสองครับ ข้อนี้ตอบสิบสอง เป็นไงครับขอแค่นักเรียนรู้สูตรตรงนี้ครับ นักเรียนจะทำได้ทั้งหมดเลยไหมครับ นี่ครับ นี่จัดเป็นข้อยากของใครบางคนในการสอบครั้งนี้ใช่ไหมครับเพราะว่านักเรียนลืมสูตรครูยอมรับข้อนี้ถ้าครูลืมสูตรครูก็ยากนั่นแหละใช่ไหมครับเนี่ยแต่ถ้าเราไม่ลืมสูตรมันง่ายไปเลยครับก็พอจะออกแบบนี้ข้อถึงสองข้อนักเรียนเจอแล้วไม่ทำนักเรียนก็โดดข้ามไปก่อนก็ไม่ผิดครับไม่ผิดกฎและนักเรียนก็ไม่สอบตกด้วยเพราะเราเก็บข้อง่ายได้หมดทันไหมครับ แต่ครูก็อยากให้นักเรียนทำได้มันไม่ยากเห็นไหมครับแค่จำสูตรได้ มาอีกกรณีหนึ่งเรียนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจบคลิปนะครับเรียนครูมีคลิปสอนมากมายครับหมายถึงว่าครูสอนเทคนิคเพิ่ม มันเกิดเหตุการณ์ว่าถ้านักเรียนจำสูตรไม่ได้ล่ะ ลำบากและสมมติจำสูตรไม่ได้จำสูตร x bar รวมไม่ได้ จำสูตรค่าเฉลี่ยเลขคณิตไม่ได้ จำสูตร x bar รวมไม่ได้อ่ะพื้นที่ครูไม่มีเขียนใหม่ครับเนี่ย นักเรียนจำสูตร x bar รวมไม่ได้ ไม่ได้ ทำไงครับจำไม่ได้ขึ้นมา หากนักเรียนจำไม่ได้ขึ้นมานักเรียนต้องกลับไปใช้สูตรหลักและนักเรียนจะทำได้ทันครูว่าสูตรหลักแปลว่าอะไร สมมตินักเรียนจำไม่ได้นักเรียนต้องไปใช้สูตรหลัก ซึ่งสูตรหลักจำง่ายสุดจำสูตรหลัก สูตรหลักคืออะไรครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตปกติใช่ไหมครับจำได้ไหมครับที่ครูสอนในคลิปข่าวที่แล้วๆมานักเรียนลองย้อนไปดูได้ ใน playlist อันนี้แหละครับใน playlist กพ เฉลยข้อสอบนี้แหละครับ สูตรหลักคือ x bar เท่ากับจำได้อยู่ใช่ไหมครับ sigma x ส่วน n นี่ครับ x bar คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ย สมมตินักเรียนจำสูตรไม่ได้ทำไง ก็ใช้สูตรพื้นฐานได้เหมือนกัน ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ซิกมา f คือเลขผลรวม ผลรวมของจำนวนใช่ไหมครับ ผลรวมของข้อมูลแล้วกันเนาะ ผลรวมของข้อมูล ส่วนอันนี้ก็จำนวนข้อมูล เห็นไหมครับ ถ้านักเรียนจำสูตรไม่ได้กลับไปใช้สูตรหลักเลย มาดูครูนะครับนักเรียน ไปใช้สูตรหลัก ครูเอาโจทย์มาใหม่นะครับ สมมุตินักเรียนจำสูตรไม่ได้ นักเรียนก็เขียนไปก่อนเล่นๆเลย ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของจำนวนสิบจำนวน ก็อันนี้คือ x bar หนึ่ง ใช่ไหมครับนักเรียน อันนี้คือ n หนึ่ง อันนี้คือ x bar สอง แล้วอันนี้คือ อันนี้คือ n สอง ทันไหมครับ ด้านหลังสุดก็คือเท่ากับก็คือ x bar หนึ่งนั่นเอง อันนี้ x bar หนึ่ง อันนี้ x bar สอง ใช่ไหมครับ ค่าที่เขาให้มา แค่นี้นักเรียนรู้แค่นี้พอ ไม่ต้องทำอะไร ต่อไปโจทย์ถามว่าเอาจำนวนสองชุดมารวมกัน เขาให้นักเรียนเอาจำนวนสองชุดมารวมกัน ได้ค่าเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ใช้วิธีพื้นฐานเลย ดูครูนะครับ วิธีพื้นฐาน อ่า เราเริ่มครั้งแรกครูแบ่งสองกระดาน นักเรียนจะได้เห็นภาพชัดเจน ครั้งแรกเรารู้อะไรครับ x bar หนึ่ง เท่ากับ สิบห้า ใช่ไหม แล้วก็ n หนึ่ง เท่ากับ สิบ ใช่ไหม เราต้องการ ซิกมา x หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ เพราะเราต้องการรู้ข้อมูลใช่ไหมครับ นักเรียนก็เข้าสูตร x bar เท่ากับ คุณคุณไหมครับ ซิกมา x ส่วน n สูตรพื้นฐานเลย จากนั้นแทนค่า x bar คือ x bar หนึ่ง คือ สิบห้า ซิกมา x เราไม่รู้คาไว้ n หนึ่ง เรารู้คือ สิบ ใช่ไหมครับ สมการคือย้ายหนีตัวแปร นักเรียนต้องย้ายไปทำอะไรครับ ย้ายหารไปเป็นคูณ ใช่ไหม สิบห้าคูณสิบ นักเรียนได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถูกเขียนช้าๆนะครับ นักเรียนได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ คือซิกมา x x หนึ่ง ใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว ต่อไปครับ อีกฝั่งหนึ่ง นักเรียนก็คิดหลักการเดิม เรารู้ x bar x bar อะไรครับ x bar สอง x bar สอง เท่ากับ สิบ แล้วก็ n สอง เท่ากับ สิบห้า แล้วก็เราต้องการ ซิกมา x bar ครูขอโทษ ซิกมา x สอง เท่ากับเท่าไหร่ เนาะ เท่ากับ question mark ครับ แก้สมการปกติ อย่างนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นนักเรียนก็เข้าสูตรปกติเลย x bar เท่ากับ ซิกมา x ส่วน n แทนค่าปกติเลย x bar คือ สิบ ซิกมา x คือ ซิกมา x ส่วน n n คือ สิบห้า เปลี่ยนหารเป็นคูณใช่ไหมครับ แก้สมการปกติ ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับ ซิกมา x ซิกมา x ในที่นี้คือ ซิกมา x สอง ชัดเจนไหมครับเรียนดูครูนะ นักเรียนได้ซิกมา x หนึ่ง และก็ซิกมา x สอง เอาไปคิดต่อ โจทย์บอกว่าค่าเฉลี่ยใช่ไหมครับ ค่าเฉลี่ยเมื่อ นี่นักเรียนดูแค่นี้ ค่าเฉลี่ยเมื่อเอาจำนวนทั้งสองชุดมารวมกัน ใช่ไหมครับ ก็เข้าสูตรปกติเลย สูตรแบบไม่ต้อง x bar รวมก็ได้ สูตรปกติครับ x bar เท่ากับ ซิกมา x ส่วน n ใช่ไหม ต่อครับ แต่ซิกมา x ของนักเรียนมีสองตัวใช่ไหมครับ มี x หนึ่งกับ x สอง ก็จับมารวมกันครับ มันก็จะเข้าสูตรเดิมเลย ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วน n นักเรียนก็มีสองตัวใช่ไหมครับ n n ก็มี n หนึ่งกับ n สอง นักเรียนก็มาให้ครบ เนี่ย n หนึ่งกับ n สอง ก็เอา สิบ บวก สิบห้า ใช่ไหมครับ นักเรียนก็รวมกันด้านบนเป็น สามร้อย ด้านล่างเป็น ยี่สิบห้า ต่อไปก็ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ หกสิบ ใช่ไหมครับ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สิบสอง เป็น หกสิบ นักเรียนได้ สิบสอง ออกมา เท่าเดิมครับ เห็นไหมครับ นักเรียนบอกว่าวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองใครชนะแน่นอน นักเรียนดูครูนะครับ วิธีที่สองต้องคิดหลาย step นักเรียน อันนี้เรียกวิธีที่สอง เห็นไหมครับ อ่ะครูขอเขียนนี้นะ นักเรียนจะได้เห็น อันนี้ครูสอนวิธีการที่สอง วิธีการที่สอง ใช้กรณีนักเรียนจำสูตรไม่ได้ นักเรียนก็ค่อยๆ ซิกมา x ส่วน n ไปทั้งคู่ ได้ตัวเลขมาสองจำนวน แล้วก็จับมาบวกกัน แล้วก็หารด้วยจำนวน ก็จบแล้วใช่ไหมครับ ได้ สิบสอง เท่ากัน แต่ช้า คณิตศาสตร์เลยมีวิธีการมากกว่าหนึ่งวิธีใช่ไหมครับ วิธีที่หนึ่งเรียน อันนี้เร็วสุด ถ้าเรียนจำสูตรได้เห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งที่ครูสอน วิธีที่หนึ่ง เห็นไหมครับ วิธีที่หนึ่งคือนักเรียนจำสูตรเลขคณิตรวมเลยใช่ไหมครับ อ่ะ ด้านล่างเนี่ยครับ ดูหน้านี้ก็ได้ xc คือ x bar รวมใช่ไหมครับ xc รวมเนี่ยครับ เท่ากับ n หนึ่ง x bar หนึ่ง n สอง x bar สอง ส่วน n หนึ่งบวก n สอง นักเรียนก็คูณไปคูณมาแก้สมการออกมาก็ได้ สิบสอง เหมือนกัน แต่วิธีนี้ไวกว่า แต่ครูสอนนักเรียนทั้งสองวิธีเลยเนาะ ก็ขึ้นกับว่านักเรียนชอบวิธีไหน นักเรียนชอบวิธีไหนก็เลือกวิธีนั้นครับ แต่จริงครูสอนนักเรียนนักเรียนควรใช้วิธีนี้เวลาสอบจริง เพราะว่าข้อสอบกพมันเร็วเราต้องทำทัน นักเรียนใช้วิธีนี้ แต่หากนักเรียนลืมสูตรขึ้นมาเกิดอาการโกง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 ไปว่างงด้วยตื่นเต้นด้วยไม่รู้จะทำยังไง ก็ไปใช้สูตร x bar ปกติครับนักเรียนคิดได้เหมือนกัน วิธีที่สองเห็นไหมครับ นักเรียนควรจะเชี่ยวชาญทั้งสองวิธีเกิดวิธีใดลืมก็จะได้ทำได้ โอเคนะครับเรียนสุดท้ายครับ ใครมาติวกับครูเนาะนักเรียนอย่าพลาดสิ่งนี้นะครับ ให้นักเรียนกด playlist ครับนักเรียน นักเรียนจะได้ติวทุกอย่างเช่นเฉลยข้อสอบอะไรพวกนี้ อังกฤษคณิตไทยมีครบนะครับ ให้นักเรียนกดตรง playlist ครูแยกการติวไว้แล้ว เวลานักเรียนคลิกเข้าไปใน playlist สมมตินักเรียนกดเข้าไป กดเข้าไป วิดีโอก็จะเรียงให้นักเรียนแล้วว่าดูตามลำดับได้เลย ทันไหมครับ แล้วสุดท้ายนักเรียนแนะนำกด Subscribe ครับ กดติดตามหรือ Subscribe ให้ครูด้วย นักเรียนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ โอเคนะครับเรียน นี่คือคำแนะนำในการเรียนแบบฟรีๆ และช่วยทุกคนสู้กับกพได้ครับเรียน ไว้เจอครูในคลิปต่อๆไปครับนักเรียนสวัสดีสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ